สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มมาผู้เดียวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าจะพาสู่ผู้ทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าพี่น้องเบิ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันนี้มื้อนี้ตั้มกินเส้นหมี่ขาวเส้นหมี่ขาวโอ้ย หลอดปองโหลดเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยน้ำลายแตกเด้อมื้อนี้กินร้านของเมกานค่ะพี่น้อง ผักแล้วก็ให้มาบอกหลายนึงค่ะ ที่สำคัญก็ที่จิ้มกับกะปิน้ำพี่น้องมื้อนี้เนาะ มาค่ะมาจ้าพี่น้องค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้องเสียงรถเสียงลากก็คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า อันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามน้ำด้วยค่ะพี่น้องจ้าผู้ใดเขาเบิ่งใหม่เนาะอ้าวลืมแคบหมู เอาอันนี้ก็ได้ คำแรกค่ะพี่น้อง วัน กรอบ <laughs> จุดหนัง แม่บอกบิ๊กมาอันอุ่นเขาให้ว่าไงจ๊ะ ก็เราก็มี คุณสามีเราปวดแขวเอ้ยบ่แม่นปวดแขวหรอกถอนแขวคือเก่าค่ะพี่น้องให้เวลาเราสัก3คลิปเนาะ แก้ขัดไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เวลาสั่งก๋วยเตี๋ยว มักแบบ ใส่ส้อมกับช้อนสิแหมพี่น้องตักเอา บ่ค่อย มักใส่ตะเกียบปานใด ถ้าไปกินอยู่นำร้านก็ใส่อยู่ดอกตะเกียบ แต่อยู่บ้านบ่มัก จี มื้อนี้ตามใจปากเจ้าของอยากกินแฮงๆก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยากซดร้อนๆเนาะ แซ่บถึงใจคือเก่า มาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้บักลำไยมาเอาได้เด้อค่ะมันกำลังใหญ่ ผู้ใดอยู่แต่การหรอกว่า อยู่จังหวัดอื่นนำบ่ได้ส่งให้เด้อค่ะพี่น้อง มันคือแดดวะ แดดคือไรเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ อันผู้ซอยตั้งกล้องข่อยไปไสเนาะบัดทีนี้ก็อยู่ในบ้านบ่เนาะ อันผักเนี่ยล้างบ่ดีนี่ล้างใส่คักๆเนี่ย หญ้าแขวเลยเลย ปวดบ่ เจียงรถคือหลายเนี่ยมื้อนี้ เป็ดเราก็ให้ตอนบักง่ายหนึ่งพี่น้อง วันนี้ซื้อมา ถุงหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็เกาเหลานำแต่เกาเหลาก็แบ่งให้ย่ากินนำ ได้หลายเด้อมื้อนี้ มื้อใด บ่ได้เฮ็ดก็ซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนี่แม่น ซื้อเอามันน่าจะง่ายกว่าเฮ็ด มัน อุปกรณ์มันเฮ็ดหลายเนาะ นี่นะเป็ดแล้วแบบตอนบักใหญ่ เพีย สุดยอด เอาที่จุกก่อน แสงแดดก็มาแต่คนบ่ได้อยู่ในแดดเด้พี่น้อง คนอยู่นอกแดด <laughs> ให้ผู้ซอยกล้องมาเบิ่งว่าพชคือไม่ใช่ผู้ช่วยนะ ผู้ชายนะ ผัว อากาศก็ร้อนๆแต่มื้อนี้ฟ้าเปิดได้ฮะ มื้อเช้าทรงคือครึ้มๆ มื้อคืนฝนตกได้อยู่บ่ ตกแรง คือจากหัว เมื่อคืนนี่ เข้าไปในเมืองนะพี่น้อง ไปสั่งอันนั้นอยู่ในแกร็บเนาะ ว่าสิสั่งตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอะแต่ว่าสิสั่งตำบักหุ่งเนาะ บัดนี้ เราไปกด จักกดช่องใดดอก ก็สิซึมๆแหน่เนาะพี่น้อง ยึมๆแหน่น่ะนะพี่น้องจ๋า ไปกดได้ตำถั่วว่าซั่น ตำถั่วปูตำถั่วปลาร้าปูปลาร้าอิหยังสักอย่างนี่ล่ะแต่บ่เข้าใจกับเมนูร้านเพิ่นเดะตำถั่วปลาร้าเพิ่นว่า ตำถั่วปูปลาร้า เรานั่นคิดว่าเป็นอั่นตำบักหุ่ง ตำปูปลาร้านั่นนะคิดว่าจั่งซี้ก็เลยกดสั่ง บัดทีนี้กดสั่งแล้ว เพิ่มขนมจีนพร้อมมัน บัดพอได้มาปุ๊บ พนักงานแกร็บเขาก็เลยบอก พี่เพิ่มขนมจีนเหรอครับ ใช่ค่ะเพิ่มขนมจีนด้วยว่ะ บัดมาฮอดได้ตำบักถั่วปูปลาแดกปูอีปูแล้วก็ ข้าวปุ้นนำก็เลยเอ้า ข้อยสิเอาอันข้าวปุ้นมากินกับตำบักถั่วเฮ็ดหยังวะประมาณนี้นะไปเบิ่งในเมนูที่เจ้าของสั่งตำถั่วปูปลาร้าพะนะโอ้ อยากหัวอยากหัว ตั้งใจกินตำบักหุ่งบ่ได้กินจ้อย ได้กินตำบักถั่ว ก็เลยโอ้ยจะแม่นข้อยคือสิยืมแรงน่ะนะเบิ่งทรง ไปรีแลกซ์แหน่จักหน่อย นอกบ้าน ผู้ใดมาทาง ตะการหรือว่ามาทางบรรทัดบ่แบงก็แวะซื้อได้เด้อค่ะพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด แซ่บ กินก๋วยเตี๋ยวมันก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันก็มีก้างแหน่เล็กน้อยเนาะ หาว่ากินปลา พี่น้องเพิ่นก็สิ เบิ่งว่าเอ้ากินผู้เดียวคือฝอยแท้ว่าซั้นติ มันก็เหงาเนาะพี่น้องเนาะกินไปมันก็ เหงาๆอะเนาะ กินไปนำเว้าไปนำ บ่รำคาญกันเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ กินไปเว้าไปแหน่จักหน่อยขำๆเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิบ่เบื่อ แคบหมูตัวนี้มันแบบ มันค่อยพองแรงนะ กินแล้วเจ็บฟันนะ ได้อยู่ตัวนี้ ถ้ายามหิวนี่ก๋วยเตี๋ยว พิเศษพู้นเดะค่ะพี่น้องแต่บ่าว อั่นป๊าป๊านี่ป๊าป๊าบิ๊กเพิ่นบ่าวเพิ่นว่า <laughs> ฮ้อมสิว่าไปได้มาแต่ไสอีกติ บ่าวบิ๊กว่าซั้น บิ๊กนี่ พิเศษคือกันมันจั่งสิอิ่ม คิดพ้อก๋วยเตี๋ยวอันอยู่บ้านเนาะ อยู่เขืองเนาะ บ้านพ่อตั้มเนาะ แต่ก่อนเนี่ยยายสำราญเนาะ ขายอิหยังลาวก็ขายได้บักหลาย สมัยแต่ก่อนเนาะ อุ้ย ก๋วยเตี๋ยว 20 บาท พ่อตั้มเอากะละมังไปใส่เลยพี่น้อง พ่อตั้มมักเอาแบบเอากะละมังไปใส่แล้วก็ อุ้ย เพิ่นก็มาปรุงเองเนาะ <laughs> ดีด ตอนนี้ลาวน่าจะอัพขึ้นมา 30 บาทแล้วมั้ง <laughs> ยังบ่ได้ไปกินโดนแล้ว เกลี้ยงเลย หิวข้าวตั๊วนี่ ดูแลเจ้าของเอาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้โรคภัยก็หลายหลาย โควิดมาอีกแล้ว ระลอก 4 แล้วมั้งนี่เนาะ กินไปก็เว้าๆ เนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันเหงา กินเอา กินเอา มันสิเบื่อนะคะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เบิดแล้วนำ ถ้ามักคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มนำด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า